เคยดูแต่ครูเบสพากย์มวย ครั้งนี้มีโอกาสได้ดูครูเบสต่อยมวยกับตา ใครน็อกใครห้ามพลาด เจ้าของอาถรรพ์เพื่อนครูเบสพร้อมประกาศลั่นจะทำฟอร์มเข้าชกที่ ONE ทุกคนอยากเห็นครูเบสเจอกับใครคอมเมนต์เลย
ผลแพ้ชนะไม่สำคัญ สำคัญคือวินัย วินัยเท่านั้นครับ ถึงจะทำให้วงการกีฬาพัฒนา แล้วก็ตัวเองก็จะประสบผลสำเร็จด้วย ขอบคุณครับ